เป็นบางครั้งบางครั้งนะครับเนาะผมลองเบิ่งครับปีนี้นะครับเนาะกะเอาก้อนครับผมปีนี้นะครับหมากทุเรียนมันจะเป็นดอกอยู่ประมาณเดือนกันยายน ดอกเดือนกันยายนคุยคุยผู้เดียวพูดคนเดียวเป็นชั่วโมงร้องไห้เลยครับ <laughs> แม่นอยู่บอกครับโอ้ยเนาะครับเราเป็นแต่อีตูน <laughs> เจสังบ้านข่อยว่าไปใส่ระบบพนมาได้สามสิบห้านาทีแล้วเพิ่นไปก็เด้อสัน <laughs> เออเนาะไปก็เด้อสันเพิ่นสิเป็นลมสันคอมเมนต์แนวสันเพิ่นว่าครับผมเพิ่นว่าได้สามสิบห้าสวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับอยู่ไสเนาะครับผมทักทายเอิ้นแฮงคักมวย ผมในห้องแอร์ผมใส่ได้เต็มที่เลยครับผมครับมือมือนั้นผมไล่อยู่อุดรผมได้ก็จากคุณพี่อวยพรเนาะเพราะคุณป่านี้บอกว่าทักทายทุกคนรอบห้องเด้อค่ะสันพนมานะครับเนาะคุณหนูเพียรสวัสดีเด้อจ้าสวัสดีเด้อจ้าคุณบุญเพียรสันพนมานะครับเนาะทักทายแล้วครับผมพูดของเขาไปโลดครับผมบ่ต้องไปคิดว่าโอ้คลิปนี้บ่แม่นหมู่เฮาดอกบ่เคยเห็นดอกปัดออกบ่แม่นครับเข้าไปโลดครับผมเอาไปเยี่ยมชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นครับสามสามนาทีก็ดีใจละทักทายสวัสดีเด้อจากคุณอวยพรจ๋าวสันพรวานะครับเนาะมื้อนี้ผมก็บ่มีอย่างหลายนะครับเนาะหากคำพูดใดที่พูดออกไปและผิดพลาดประการใดนะครับเนาะหรือบ่ถูกอกถูกใจเพื่อนๆพี่น้องของเฮาในหน้ามานะครับเนาะขอบคุณหลายๆจ้าน้องจากนี้ทักทายคุณยายสายจวดนะจ้าทักทายคุณสุรพลด้วยครับคุณสุรพลทักทายคุณสุมารีครับผมบ้านฉางระยองเด้อจ้าตกใจจ้าขอบคุณหลายๆครับผมนี่ก็เป็นสาระดีๆเด้ครับบางคนบ่ฮู้เด้ครับผมแต่ว่าค่ะมันเป็นความรู้รอบตัวครับผมแต่ว่าเฮาก็บอกต่อกันได้ครับผมที่บ่ลบผ่าบ่ลบคนที่ถูกชมก็จะโดนคือกันนะครับเนาะทักทายคุณสุบันครับผมสวัสดีด้วยจ้าเพิ่นมานะครับเนาะทักทายจากคุณโทษนะครับคุณเพียงจันทร์บอกว่าทักทายคุณยายเตชินนะครับเด้อเอา ประสบการณ์กล้าพูดนะครับเนาะถ้าผมบ่ขึ้นหัวข้อไปผมจะบ่พูดเลยครับผมอ่าอ่า ระเบียบการต่างๆที่เพิ่นกำหนดกฎเกณฑ์ออกมาแล้วบางครับน้องคนตาว่าค่ะขออนุญาตทักทายเบิร์ดทุกผู้คนตรงนี้ด้วยจ้าเว้าแทนเพิ่นครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่สามารถที่จะอ่านคอมเมนต์ได้ว่าผู้ใดอยู่ในหน้าไลน์เนี่ยนะครับเนาะเพิ่นก็ทักทายไปจัดลงไปให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะก็มวนบ่มวนฟังเอาครับผมตรงนั้นนะครับเนาะเสียงผมมันบ่ดีพอนะครับเนาะ เอ ไอ เพิ่นร้องให้ดีกว่านะครับเนาะเพิ่นจะใส่ดนตรีให้พร้อมเขาเยอะแยะอันนี้ผมบอกให้ฟังซื่อครับผมพอผมฟาดหัวข้อไปเรียบร้อยแล้วครับผมผมขึ้นหัวข้อไปแล้วผมบอกได้ครับผมทักทายเด้อจ้าสวัสดีเด้อจ้าคุณจารุณีทักทายเด้อจ้าคุณมนุษย์กลางคืนมาโจมข่อยคืนผมอยู่ผู้เดียวครับผมเออไม่ไหนยังมีคนโจมอยู่ที่ว่าละกระไดเออยังมีคนโจมขึ้นอยู่นะครับเนาะอ่าทักทายเด้อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีเด้อจ้าอันนั้นคนนะครับเนาะขอบคุณครับน้องคนตาจ้าทักทายเด้อจ้าสวัสดีคุณควรตาจ้าจากคุณพัชชาครับผมทักทายลูกอีเมียครับคิดอ่าคิดคิดคิดแม่นะเมียสันพนวานะครับเนาะอ่าบ่เป็นยังครับผมสวัสดีเด้อจ้าลูกลีลูกลีนี่ผู้ใดเนาะลูกลีเนาะลูกน้องลี่ <laughs> เฮ้ยเนาะลูกลีลูกลีล่ะเนาะครับเนาะลูกลีครับผมพี่สมเพิ่นยายเตชินทักทายด้วยจากคุณสุรพลครับผมสวัสดีครับอาจารย์พนมานะครับเนาะสวัสดีด้วยจากคุณสมจากคุณพี่เพนครับผมทักทายด้วยจากพนมาครับคุณสมสามล้านในหลังบ้านบอกว่าห้ามเขาเป็นขยายบ่มีผมอ่านแล้วครับผมมันไม่มีห้ามมีผมจะไปบ่ได้ครับผมตอนนั้นผมไป <laughs> ทุกมือนี่ผมก็เลยถอยออกมาฟังฟังมูนี่ครับผมคุณเดียนะครับจากจากคุณพัชชาจากน้องเดียนะครับเนาะแล้วก็คุณเพ็ญศรีจากคุณพัชชาครับผมทักทายนะครับเนาะแล้วก็สวัสดีได้จากคุณพัชชาจากคุณกันพนมาทักทายไผ่เนาะสวัสดีได้จากสันพนมานะครับเนาะอ่ะบ่เป็นหยังครับผมทักทายสวัสดีได้จากคุณสุบันจากคุณกินแล้วจ้าสันพนมานะครับเนาะเกสังบานนะครับเนาะฟังอยู่ด้วยจ้าจ้าเร็ว ไปเที่ยวหลาย ไปออกจากห้องคุณ สกุลตั้งแต่เที่ยง มาเบ้า สู่ปัจจุบันนะครับเนาะการเดินตามหานาทีมันทำให้เขาทรหดอดทนทำให้เขาอ่าผูกพันกับเพื่อนๆพี่น้องของเขาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะเราเคยนั่งไลฟ์สดคนเดียว สวัสดีครับผมช่วงบ่ายๆอีกคืนหนึ่งนะครับเนาะมาพบปะพูดคุยเยี่ยมอ่าเยี่ยนกันครับคล้ายกันในนาไร่นะครับเนาะมาสร้างหน้าผาเราทักทายนะครับเนาะคุณนายนาทักทายเด้อสันจากสุวรรณาครับผมขอบคุณครับผมทักทายเด้อจากรุ่นนี้ทักทายคุณสุวรรณาครับผมคุณกัญญารัตน์กมาบัดนี้ครับผมยินดีที่อ่า อยู่ในเพจเขาพันกดพันเกณฑ์ไปนะครับเนาะประกันล้อกันตรวจสอบเพื่อเก่าหันละแต่ว่าก็ดีใจน้ำเนาะครับมาโอ้ยสามอยู่นะครับเนาะกันน้ำแข็งมันเกาะครับผมแต่ว่าเบ้าจ้อยจ้อยอยู่ครับเจจุ่มไข่ครับผมตะกี้นะครับผมเบ้าจ้อยจ้อยอยู่จับมานั่งข่อยนั่นครับเนาะมือนั่นข่อยก็ย้ายตู้เข้าไปเนาะข่อยมาโจมข่อยคืนผมอยู่ผู้เดียวครับผมเออไม่ไหนยังมีคนโจมอยู่ที่ว่าละกระไดเออยังมีคนโจมขึ้นอยู่นะครับเนาะอ่าทักทายเด้อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีเด้อจ้าอันนั้นคอนเท <laughs> เออไอ้ผ่านเด้อครับโอเคครับผมบ่เป็นอย่างนะครับเนาะเออไปต่อหรือไปทำบ่ทักทายพี่ออยลี่ก่อนครับผมมาแล้วพี่ออยลี่ผมก็ได้ร้อนเนี่ยเราลูดครับผมเมนยนาพาเราคอยก็ได้ครับผมทักทายกันไปครับผมเพราะนั้นแล้วเขาก็เลยอ่าพูดให้เพื่อนๆเขาก็เข้าใจนะครับเนาะนั่นคือเครื่องมือของ Facebook ที่ จุดหมายเราอยู่ที่ไหนนะ <laughs> ที่เดียวกันครับผมเป้าหมายเดียวกันครับผมทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันครับอันนั้นเป็นกำลังแรงใจแห่งกันไปได้น้อยน้อยครับเพื่อเพื่อกระตุ้นให้เพื่อนๆเขาได้ตื่นตัวนะครับว่าบางคนก็ออกมาบนว่าแอดเพื่อนไลน์กับบุดีแม่นครับผมกับเขาจะเฮ็ดทุกมื้อเฮ็ดอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อสวัสดีเด้อจากคุณวัชิราพรขยาจ๋าจากคุณรักอ่องนะครับเนาะทักทายคุณกัญจรัตน์ทักทายคุณพัชชาครับผมแล้วก็คุณบริการทักทายเด้อครับจากพ่อสุรพลนะครับเนาะทักทายเด้อจากผมทักทายเด้อจ้าสวัสดีครับผมมาให้กำลังแรงบวกนะครับเนาะแล้วก็มาเพิ่มพลังแรงใจหนึ่งคอมเมนต์สองคอมเมนต์แล้วก็มาให้กำลังแรงใจอยู่ตลอดนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมที่แวะเวียนเยี่ยมเยียนครับเนาะมื้อนึงบ่ได้พูดบ่ได้คุยทักทายเพื่อนๆพี่น้องของเฮาเนี่ยผมอดบ่ได้เดี๋ยวครับช่วงนี้นะครับเนาะให้ผมขึ้นก่อนนะครับเด้อให้ผมพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องของเฮาก่อนครับผมอาครับผมแล้วก็นอกจากรุ่นนี้ผมทักทายคุณดุลเดือนเด้อครับเด้อแล้วก็อ่าคุณเพ็ญศรีทักทายคุณนัทชัยเช่นเดียวกันครับผมอืมผู้ใดบ่ไปบ่ฮู้เด้ <laughs> ไปเด้อจะได้บ้างผมเคยนั่งตานั่งน้ำตาคอบนอะไรหลายหลายครั้งนะครับเนาะอ่าทุกครั้งนะครับเนาะได้กำลังแรงใจจากเพื่อนๆอยู่ตลอดครับเนาะเราเว้าไปเบิ่งเอาครับผมตรงนี้นะครับมาทักทายลองลี่เด้อจ้าจากคุณพี่สังวานครับผมเจ๊จมข่อยล่ะครับผมจากน้อยเจ๊จมผมก็เขาก็พยายามห้องซื้อเจ๊จมไว้ครับผมเพื่อออกมาออกผลให้จับหมากจับผลได้ดีนะครับเนาะผมให้เพิ่นเป็นพี่เลี้ยงผมทักทายได้จากน้องจารุณีทักทายสวัสดีเด้อครับประสันพันวาครับจากคนพ่อสุรพลโอ้คุณพี่ <laughs> คุณพี่สุรพลพี่สมบอกว่าวันนี้ทางวันเลยค่ะมาอยู่นี่วันวานะครับน้องบ่เป็นหยังครับผม มากันทะลักคนนั้นนะครับเนาะคุณยายสายจวดทักทายสวัสดีด้วยใจเนาะที่กิ่งความกิ่งนะครับเนาะความกิ่งก็คือความกิ่งก็คือพวกเฮาครับไปเยี่ยมชมคลิปหรือไปเบิ่งคลิปกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วแคปหน้าจอโพสต์ลงไปตรงนี้ นะครับเนาะ รัฐสารหรือว่าจังไดครับรัฐสารนะครับเนาะทักทายได้จากเพื่อนวานครับเนาะบ่อ่านดอกน้ำสกุลมันยาวขอบคุณนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม ตอนนี้ผมไปตาม step ครับผมของของของ Facebook ครับผมเพิ่นเพิ่นสร้างงานเข้ามาทางหลังเจ็บข้าวนมขึ้นรถครับไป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 ขายตลาดครับผมตอนนี้เพิ่นกะเข้ามาซองเบิงครับอันซองเบิงซองเบิงซองเบิง <laughs> อาทายก็ดีใจด้วยครับตัวเห็นเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องของเขาเนาะครับเนาะอ่าอ่าเพิ่นก็ทักทายดีครับผมจับมือเด้อจ้าจ้าจับมือครับผมทักทายเลยเด้อจ้าน้องลีพัชชาจิรานุวัฒน์จ้าทักทายเลยนะครับเนาะให้กำลังแรงใจกันนะเมื่อคืนนี้ข่อยคือเห็นน้องลีว่าหรือว่าเขาเห็นอยู่หรือจังไดครับผมข่อยก็จำบ่ได้แต่ก็บ่ได้ทักน้องลี่กับเจจมเลยขอทักเด้อจ้า <laughs> เจจมไปเที่ยวแล้วครับผมเออเออเหลือแต่ลูกซ้ายแล้วล่ะ เมื่อยสนาหันใจลึกๆครับผมหันใจเขาลึกๆครับผมหันใจลึกๆแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆเขาไปครับโอ้มื้อเช้านี่เกมเมื่อยอีหลีเด้ครับผมคอยนั่งฟังเราไปห้องใจกันตรงนี้นะครับเนาะไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะครับเนาะเพิ่มพลังบวกเป็นพลังใจให้กันนะครับเนาะเออคือไม่อยากนอนบัดนี้ มูเบิดละ <laughs> มูเบิดละคอยกดกดกดตลอดครับผมกดเพื่อที่จะเข้าไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆเห็นไหมครับ กฎระเบียบเพิ่นห้ามไว้ยังไงผมบ่รู้ที่รู้ๆผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นห้ามเพราะอย่างที่ผมบ่มีกฎระเบียบเขียนไว้นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้วของมาร์คทักทายด้วยจ้าเพิ่นว่าสวัสดีจ้าแม่นกทักทายด้วยจากคุณสุวรรณาครับผมคุณสุรพลทักทายสวัสดีด้วยเจ้สวัสดีด้วยจ้า น้องเป็นนุ่งเป็นพี่เป็นน้องกันธรรมดานี่ก็ได้ครับผมผมบ่ได้ว่าหยังครับผมทักทายเด้อจากคุณจารุณีจ๋าเพิ่นน้องมื้อนึงบ่ได้พูดบ่ได้คุยทักทายเพื่อนๆพี่น้องของเฮาเนี่ยผมอดบ่ได้ดอกครับช่วงนี้นะครับเนาะให้ผมขึ้นก่อนนะครับเด้อให้ผมพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องของเฮาก่อนครับผม เนาะอ่ะไปกันเป็นมึนๆอยู่ครับเดี๋ยวนี้ผมมึนอยู่นะครับเนาะผมก็ไปเฮ็ดงานตามระบบเพิ่นผมก็เลยมึน ปกติผมจะเล่นอยู่ข้างหน้าฟีดนะครับแต่ตอนนี้ผม <laughs> นะฮะอีกตั้งหากสั่นหยอกๆเด้อคุณนันทชัยเออข่อยไม่ได้จะคอยใจเพชรข่อยรู้ตั้งแต่มือแรกที่ข่อยเห็นนะครับเนาะแต่คนอื่นเพิ่นบ่รู้แต่ผมรู้ <laughs> ผมบุบบุบก็บ่เป็นหยังครับบางสิ่งบางอย่างก็ขึ้นบางสิ่งบางอย่างมันก็ลงก็ถึงเป็นค่าปกติของเฮานะครับเนาะตอนนี้เฮาก็อาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆยังบ่ดีพอนะครับเนาะเฮากับเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องของเฮาคือเก่าครับผมหลังจากที่อ่าทำหน้าที่ครีเอเตอร์ของเฮาไปนำเนาะก็แล้วก็ทำงานประจำของเฮาไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะแล้วก็บัดนี้เฮาก็อ่าประสบการณ์ของคนแต่ละคนจะบ่คือกันฉะนั้นแล้วเพิ่นจึงบ่มีอ่าคอนเทนต์นี้ออกมาดอกว่าเพื่อนครีเอเตอร์ของเราทำให้เราหลงทางระบบ Facebook ทำให้เราหลงทางเห็นว่าครับน้องยังไปหาเพิ่นบ่พอยังครับเนาะเดี๋ยวคุยกับเจ้ก่อนนะครับเนาะทักทายบอกเวลาผมได้เด้อครับเด้อบอกได้ครับเป็นอันน้ำที่บ่เต็มแก้วแมนครับคุณเดียนะครับจากจากคุณพัชชาจากน้องเดียนะครับเนาะแล้วก็คุณเพ็ญศรีจากคุณพัชชาครับผมทักทายนะครับเนาะแล้วก็สวัสดีได้จากคุณพัชชาจากคุณกันครับเนาะทักทายคุณสุรพลเด้อเจสังวานคอยกันได้นะครับเนาะคุณมาแล้วครับยายสายจวดทักทายเด้อจ้าอาจารย์นะสั้นบ่ต้องห้องอาจารย์เด้อห้องเป็นอ่า มาบอกกล่าวเพื่อนๆพี่น้องของเขาเล็กๆน้อยๆครับเป็นเกร็ดความรู้เนาะครับเนาะนิดๆน้อยๆเนาะครับเนาะแต่บ่เว้าเถื่อคอยฟังแล้วเพลงเจ้าตื่นมาก็ตื่นตื่นบ้านข่อยคือแดดแท้เนาะครับเนาะทักทายได้จากชุนวาเนาะครับเนาะเพิ่นทักทายแล้วเด้อจากพี่สมข่อยเนาะครับเนาะพี่สมข่อยทักทายที่ไสเนาะพี่สมพี่สมทักทายเด้อน้องดวงเดือนมาซั่น <laughs> จากเพิ่นว่าครับผัวฉันหายเหลือแต่บักซีดา <laughs> โอ้ยเนาะเอาอีกแล้วพี่ส้มผมพี่ส้มอารมณ์ดีครับผมทักทายสวัสดีด้วยจ้าพี่หมวดยาวก่อนก็ได้จัดคลิปยาวลง <laughs> เสร็จเรียบร้อยเขาก็จัดคลิปสั้นลงไปนะครับเนาะเออค่าการเขาถึงคลิปสั้นบ่มีเลยครับผมก็บ่เป็นอย่างนั้นเนาะกับเพิ่งขึ้นเดี๋ยวก็มาสั่นมาเป็นหมู่จากข่อยตื้นแล้วรอบใบด้วยจ้าฮ่าฮ่าครับผมขอบคุณครับผมบ่มีเวียกเด้ออยู่ทางนี้บ่ ผมมีเวียกเด้สวัสดีด้วยจ้าเจจมคนสวยสันพันวาครับคุณยายเตซินคนทักทายนะครับเนาะ ทักทายด้วยจ้าคุณนวลจันทร์นะสันพันวาครับคุณสุบันทักทายนะครับ ประสบการณ์กล้าพูดนะครับเนาะหากผมบ่ขึ้นหัวคอไป